สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม นะคะ วันนี้เราอยู่กันในวันพฤหัสบดีนะคะ สิ้นสิ้นสุดนะคะของเดือนจะสิ้นสุดของเดือนธันวาคมแล้วนะคะ ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะะก่อนจะไปเที่ยวนะคะ เด็กๆมาเรียนกับคุณครูก่อนเลยนะคะ วันนี้ไม่เยอะนะคะ เป็นแบบชิลๆเลยค่ะนะคะ จดคำศัพท์นะคะในเรื่องของ month นะคะ month แปลว่าเดือนนะคะ เดือนวันนี้เราเรียนทั้งหมด สิบสอง เดือนค่ะนะคะสิบสอง เดือนนี้นะคะมีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆดูก่อนนะ อย่าเพิ่งจดนะคะ เดือนที่หนึ่งนะคะ January January มกราคม Kru Nook จะอ่านไล่ลงมาเลยนะคะ February กุมภาพันธ์ เดี๋ยวจะไฮไลท์ไว้ให้นะคะ March มีนาคม April เมษายน May พฤษภาคม June มิถุนายน July กรกฎาคม August สิงหาคม September กันยายน October ตุลาคม November พฤศจิกายน December ธันวาคมนะคะ นี่นะคะทั้งหมด สิบสอง เดือน <coughs> เด็กๆอาจจะเคยเรียนรู้มาบ้างแล้วนะคะ แต่นะคะเดี๋ยวคุณครูจะสอนร้องเพลงด้วยนะคะในสัปดาห์ถัดไปนะคะ ในช่วงของที่เราจะได้เปิดเทอมกันแล้วนะคะ ในวันที่สี่นะคะ เราจะเจอกันเดี๋ยวเราจะมาฝึกร้องเพลงเรื่องเดือนนะคะ ในวันนี้นะคะให้เด็กๆจดก่อนนะคะ เด็กๆจะสังเกตนะคะว่า Kru Nook มีนะคะ ตัวข้างหลังนะคะ สีแดงๆเนี่ยนะคะ เป็นตัวย่อนะคะของแต่ละเดือนนะคะ ในแต่ละเดือนนะคะ เด็กๆต้องรู้จักตัวย่อด้วยนะคะ เหมือนกับภาษาไทยค่ะ มกราก็เป็นมจุดคจุดใช่ไหมคะ แต่พอเป็นภาษาอังกฤษค่ะนะคะ เขาจะใช้ตัวย่อนะคะของ January ว่า J A N นะคะ ก็อ่านว่า Jan นั่นเองนะคะ แปลว่ามกราคมนะคะ เดือนที่สองนะคะ February นะคะ F E B ค่ะ February กุมภาพันธ์ ตัวย่อก็คืออะไรคะ ของกุมภาพันธ์คือกจุดพจุดใช่ไหม แต่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยจะเป็น F E B นะคะ Feb นะคะ February ต่อมาเดือนที่สามค่ะ March นะคะ M R T M A R นะคะ มีนาคม เดือนที่สี่ April A P R เมษายนนะคะ เดือนที่ห้า May M A Y อันนี้ตรงตัวเลยนะคะอ่าตรงตัวเลยแบบนี้จะไม่มีจุดนะคะ เพราะว่าอ่าเดี๋ยวคุณครูจะลบให้นะคะ จะไม่มีจุดนะคะ เนื่องจากค่ะ เขาเขียนเป็นชื่อเต็มของเขาเลยนะคะ May พฤษภาคม ต่อมาค่ะเดือนที่ หก เห็นไหมคะ ไม่มีจุดค่ะ เพราะเขียนตัวเต็มเลยนะคะ June J U N E June มิถุนายน เดือนที่ เจ็ด ค่ะ July J U L Y เดือนนี้ก็เช่นกันนะคะ จะไม่มีจุดนะคะ กรกฎาคม เดือนที่ แปด ค่ะ A U G นะคะ August A U G สิงหาคม September S E P T Sep นะคะ September กันยายน October O C T นะคะ October ตุลาคม เดือนที่ สิบเอ็ด นะคะ November N O V นะคะ N O V November พฤศจิกายนนะคะ December D E C นะคะ December ธันวาคม เพราะฉะนั้นเด็กๆนะคะ จะต้องจำตัวย่อของเขาไปด้วยนะคะ เราจะเรียนตัวย่อของแต่ละเดือนนะคะอ่าเพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเด็กๆนำสมุดขึ้นมานะคะ จดเลยนะคะ เขียนกลางหน้ากระดาษนะคะว่า month นะคะ month อ่านว่า month นะคะ แปลว่าเดือนนะคะ มีทั้งหมด สิบสอง เดือนนะคะ เขียนวันที่ด้วยนะคะ วันนี้คือวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ นะคะ เดือนธันวาคมคือ December นะคะอ่ะอาจจะกดหยุดกด stop ไว้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วเด็กๆก็จดได้ ต่อมานะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ จดลงไปในสมุดเหมือนเดิมค่ะ ขึ้นหน้าใหม่เลยนะคะ ให้นักเรียนจับคู่ความหมายและตัวอักษรย่อให้ถูกต้องนะคะ ตัวอักษรย่อนะคะ แล้วก็ในแต่ละเดือนเนี่ยนะคะ Kru Nook เนี่ยจับคู่มาให้แล้วนะคะ ในฝั่งนี้นะคะ มันจะเป็นคู่กันนะคะ เนี่ยอย่าง A ถึงตัว J นะคะ Sep นะคะ คือเดือนกันยายนก็คือคู่กันแบบนี้ไปเลยนะคะ เวลาเด็กๆนำมาใส่นะคะ เด็กๆดูนะคะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งนะคะ January January คือเดือนอะไรเอ่ย เปิดสมุดดูนะ เปิดกลับไปหน้าของตัวเองเมื่อกี้นี้นะคะ Kru Nook อนุญาตนะคะว่าให้ดูได้นะคะ เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มทำนี่นะคะ เราจะต้องดูแบบนี้ควบคู่กันไปนะคะ อย่างเดือนแรกนะคะ เดือนที่ Kru Nook ให้เด็กๆหาคือเดือน ข้อที่หนึ่งคือเดือน January ไปหาสิคะ January คือเดือนมกราคมนะคะ มกราคม ตัวย่อเป็นไงคะ J A N นะคะ เราก็ไปหาค่ะ J A N อยู่ตรงไหนคะ J A N นี่นะคะ ความหมายก็คือมกราคมนะคะ มันจะมาคู่กันแบบนี้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นได้คำตอบแล้วนะคะ ข้อนี้เด็กๆก็ใส่เอาตัว E ไปใส่ค่ะ นี่ได้แล้วก็ขีดออกนะคะ ต่อมา number two December December แปลว่าเดือนอะไรคะ ดูฝั่งนี้สิคะ December เดือนธันวาคมนะคะ ตัวย่อคือ D E C เอาเด็กๆหา D E C สิคะ อยู่ในข้ออะไรคะ อยู่ในข้อ F นะคะ เดือนธันวาคมถูกต้องนะคะ ก็นำข้อ F ไปใส่ในข้อที่สองนะคะ เด็กๆจะต้องทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนครบทั้งสิบข้อนะคะ อ้าว บางคนถามว่าถ้าตัวอักษรฝั่งนี้เขียนไม่พอทำอย่างไรนะคะ เด็กๆนำมาเขียนข้างล่างได้เลยนะคะ ลอกลงมาได้เลยนะคะ นี่นะคะ ทั้งโจทย์ทั้งอะไรลงมาข้างล่างได้นะคะ Kru Nook อนุญาตถ้าไม่พอจริงๆนะคะ อ่ะ เด็กๆลงมือทำนะคะ ถ้าเสร็จแล้วนะคะ รบกวนเช็คคำตอบให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไปฝึกอ่านนะคะ ฝึกท่องนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเดือนนะคะ อ่ะ เนี่ยดูทั้งตัวย่อทั้งความหมายนะคะ ให้มันสอดคล้องกันนะคะ ทำถึงข้อสิบเลย